สวัสดีครับกลับพบกับช่องอาทิตย์ Channel เย้
สวัสดีค่ะ อาทิตย์ค่ะ รอบนี้กูไม่เหม่อ
เออรอบนี้พูดถูกอ่ะอันนี้เคยดูรายการช่วงนี้อะไรอย่างนี้ไหมฮะ
โอ้ผมดูบ่อยมากครับรายการนี้
เอ้ย เป็นงาน
เป็นแฟนพันธุ์แท้เลย
โอ้ เป็นงานมากครับ
ดูก็รู้นะคะดูก็รู้
เออแต่
ดูก็รู้ว่าติดตามจริง
ต่อแหละ
สุดยอดสุดยอดก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่จะนำเพื่อนๆพี่น้องหรือว่าคนที่รู้จักที่สนิทกันไหมวะสนิทแหละ
สนิทแหละเนี่ยเพิ่งสนิทเมื่อกี้เลย
เออสนิทแหละ เออสนิทเลยอย่าให้เสียเวลาเลยนะครับนี่ก็เป็นอีกคนนึงนะครับที่น้องๆเรียกร้องกันมานะครับผม
จริงเหรอ
เอออาจจะ
เดี๋ยวเราว่าเฮ้ยอยากให้เอามาออกบ้างเลย
ไม่เรียกเราบอกว่าเออพี่เขาอยู่ไหนหนูจะไม่ไปที่นู่น อ่ะแนะนำตัวครับเบื้องต้นแนะนำตัวตัวเองหน่อยฮะแนะนำอ๋อ
สวัสดีครับทุกคนผมชื่อพานนะครับ ก็ชื่อพานอะ
เอามงก็ชื่อ
แค่นี้แหละแนะนำตัวแค่นี้พอเรียนคณะนิติศาสตร์ครับอยู่ปีสองครับ
เอาเรียนเรียนคณะอะไรครับ ปีสองนะฮะ
ตอนแรกนึกว่าเรียนวิศวะนั่นเนี่ย
จริงเหรอทำไมครับ
เหรอ
ส่งดูวิศวะมากใช่ใช่ก็เมื่อกี้ที่เปิดรูปให้ดูอะแค่โชว์รูปนะคะเห็นปะ
รูปมันก็วิศวะ ใช่ที่ไป เออ เอ อเราก็มาเข้าคำถามกันเลยนะฮะในช่วงเพื่อนไฟของเรานะฮะยากไหมครับพี่เรียนวิศวะเนี่ย
เรียนวินิต
วิศวะ
เนี่ยเนี่ยไปจำใครมาเนี่ยไปจำใครมา
อ๋อ
ผมกับใครอาร์ต
เอ้ยเอ้ยมึงอย่านะความลับมึงก็เยอะนะ
อะไร เลิกลากเลยกู
เผากันแล้ว
เออยากไหมฮะนิติฮะ
ถามว่าเรียนนิติศาสตร์ยากไหมเหมือนเข้ามาปีหนึ่งอ่ะทุกคนเท่ากันหมดเลยปูพื้นฐานใหม่หมดเลย
พร้อมกัน
อืม
ใช่ถามว่ายากไหมโคตรยาก
เรียนนิติแม่งจำเยอะชิบหายกูเคย
ต้องอ่านหนังสือ
ใช่
ไปกูเคยไปเรียนมึง
ตลอดใช่ไหม
มันจำเยอะมันต้องทำความเข้าใจในตัวบทกฎหมายด้วยมันแบบเยอะแยะมากอ่ะ
เออต่อไปนี้เป็นผู้พิพากษานะ
เออตัวไปไปขายของ
มันสอบปกติเหมือนคณะอื่นไหมเหมือนเคยได้ยินว่าสอบหลาย
นิติศาสตร์ไม่เคยปกติสมมติสอบเดือนเมษายนนี่ใช่ไหมแต่ละวิชามันแบบหลายมาตราทีเนี้ย
จำแหลกล้านนะมึงเอ้ยแล้วคืออาจารย์เขาไม่ได้ซีเรียสเลยว่าคุณจะเข้าเรียนหรือไม่วันสอบมึงต้องทำให้ได้
ไม่มันแล้วแต่วิชาเลยนะ
เอาเหรอ
บางวิชาแบบไม่เช็คชื่อก็มีถ้าไม่ได้เรียนออนไลน์ก็ไม่ต้องเข้า
อ๋อบางวิชา
เออ
อืมอ่านหนังสือก็พอแล้ว
อ่านหนังสือก็พอนี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับน้องๆที่
ไม่ใช่ไหม
ดูอยู่นะฮะทำไมถึงไม่เลือกเรียนล่ะฮะ
ชอบอยู่แล้วชอบเป็นนักการเมือง
อ๋อแล้วตอนนี้นะครับตอนนี้ชอบไหม
ตอนนี้ชอบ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 
อ่ะเดี๋ยวมึงบอกไปขายของ
<laughs> ชอบก็ได
อ๋อ เอาพอได้พอได้
้ ชอบก็ได้
เผื่อพ่อดู
ได้
เพื่อเพื่อ
เออเออใช่
พ่อดู
อาจารย์คณะมาเห็น
เออใช่
เอาเบื่อ
ชอบอยู่ครับอาจารย์ตั้งใจเรียนมาก
อ๋อโอเค
ชอบเรียนนิติศาสตร์หรือว่าชอบสาวๆในนิติศาสตร์
อ๋อ
อ๋อ สาวๆนิติศาสตร์เหรอครับดีดี
เอ้ยดี
ตอนผมเข้ามาปีหนึ่งมันแบบไม่ค่อยเห็นใครสวยเลยนะอันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะพอแบบขึ้นมาปีสองอย่างเงี้ย
เออ
อ่
สวยขึ้น
แบบ สวยแบบโอ้ยทำไมกูสวยจังวะทุกวันนี้คือเดินผ่านกันแบบโอ้ยน่ารัก
า
เฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้
โอ้ยอาร์ต
ได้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 
เอ้ย มึงมึงได้อยู่ได้อยู่ด้วย
ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
ได้อยู่ นิติเนี่ยมีกิจกรรมอะไรที่มันแบบเด็ดๆบ้างไหม
กิจกรรมดีๆมีเยอะมากครับแต่ว่าผมไม่เคยเข้า
มึง present กันด้วย
โอ้ย
มึง present คณะมึงดีมากเลยนะ
กิจกรรมดีๆมีเยอะ
อย่างเช่นยกตัวอย่างมีตัวอย่างไหมไม่รู้เพราะว่าไม่ได้เข้า
อุ้ย นึกไม่ออกเลยอ่ะไม่ได้เข้าเลย
โป๊ะแล้วโป๊ะมาก
เพราะว่าผมแบบทำงานมากกว่าผมทำงาน
อ๋อเอาทำงานมากกว่าโฟกัสงานโฟกัสงานนี่
โฟกัสงานถ้าเขาไม่เรียกผมผมผมก็ไม่ได้ไปเข้าถ้าเขาเรียกผมผมค่อยไป
ผมไม่ไป อ่าแต่ไม่ใช่แค่นั้นครับคนนี้เขามีโอกาสได้ไปทำค่ายด้วยนะฮะเออเป็นค่ายอะไรฮะ
ใช่อะไรอะ
เป็นค่ายติวหลายค่ายเลยค่ายติวไม่ขอออกนามดีกว่าเดี๋ยวเขาหาว่าเราอยู่ฝ่ายไหนฝ่ายไหนอะไรเงี้ยเดี๋ยวคนอื่นเขาจะโอ๊ยไม่จ้างแล้วไอ้อยู่ค่ายนี้ไอ้นี่อยู่ค่ายนี้ไม่จ้างแล้วอะไรเงี้ย
ค่ายติว หลายค่าย เออ ไปดูใน ไอ จี เอา ถูกต้องนะฮะเออจริงๆเออดังๆของมขอ่ะจริงๆน้องๆก็รู้แล้วแหละน้องก็
เพราะว่าในรูปมีมันมีไม่กี่ค่ายหรอกสามสี่ค่ายเองที่ผมไปอ่ะ อืม
request มาบอกว่าเอาพี่พาร์ทมานะอะไร
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
เอ้ย
สักทีไหมเนี่ย
อ่ะคำถามต่อไปอ่ะคำถามต่อไปเชิญเชิญคุณด้านนั้นนะด้านนั้น
ขอขอเปิดก่อนนะ
เป็นคำถามที่ตอบหรือไม่ตอบก็ได้สามารถใช้สิทธิ์เลี่ยงได
ยังไม่ดูไม่ดูสคริปต์ละกันเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนก็ต้องอยากรู้
้ อ่า อยากรู้
ว่าโสดไหม
เอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ต้องตอบแบบดาราไหมคะ
อ้าวมึงต้องตอบแล้วแหละ
อันนี้ผมพูดจริงๆนะคือแบบโสดเลยโสดแบบโสดเลยนะ
เอาเหรอ
เอาคิดว่าผมมีแฟนเหรอ
โสดแบบโสดสนิทเลยใช่ไหม
เอาคิดคิดว่ามีแฟน
อุ้ย
อุ๊ย
หน้าแบบนี้ใครจะใครจะชอบ
ไม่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 รู้สิ
โอ้โหหน้ามึงหน้าตาดีนะมึงคิดว่ามึงหน้าตาเหรอหน้าตาดีนะเนี่ย
มีมีคนมาจีบบ้างไหม
มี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 ผู้หญิงเข้ามา
เออ ผู้ชายล่ะ
ผู้ชายก็มี
บอกไม่
สมมุติว่ามีคนหนึ่งร้อยคนผู้หญิงน่าจะมาประมาณสามสิบนอกนั้น
เดี๋ยว เออ
โอ้
เจ็ด
นอกนั้นเป็น
โหเจ๊สิ
สิบ เออ
เป็น แอล จี บี ที บ้างแบบ
อ่าแต่เราก็ happy ดีเราก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรกับเขา
happy ดีเราผมไม่ได้ผมไม่ได้ว่าอะไรเขาแต่ตอบบ้างไม่ตอบบ้าง
อืมอืม ดีมากครับโอ้สุดยอด
ไม่มีใครที่แบบชอบแบบเป็นพิเศษเลยไหม
เออมีใครที่เออเป็นพิเศษอะไรเงี้ย
วีเราก็มีนะ
ยังไม่มีก็มีเออก็ต้องมีเป็นธรรมดาเนาะ
อุ้ยมาด้วย มึงอุ๋ยทีนึงนี่กูแบบ
เราเราก็มีในใจว่าแบบไม่ได้อยากเข้าไปจีบเขาคือแบบวิ
อ่าอ่า
อ๋อ
ชอบแบบวิชอบสวยอ่ะชอบแบบ
อืม
น่ารักนิสัยดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ คำนี้กูรู้ละกูรู้ละใคร
กำนี้ ใครมึงเหรอ
ไม่ไม่ไม่
ใครอ่ะใครอ่ะ
เพื่อนปีหนึ่งที่บอกว่าตอนแรกแบบไม่นี้พอปีสองอุ้ยน่ารัก
อ๋ออยากอยากเพิ่มความสัมพันธ์เออมันต้องมี
กูว่าต้องว่าต้องมีแอบชอบเพื่อนแหละ เออ
มันแบบว่าส่วนใหญ่ผมทำงานผมเป็นวีเจด้วยไง
อื
ผมทำงานผมไม่ค่อยมีเวลาผมเลยไม่อยากยัดเยียดตัวเองเข้าไปหาใครไม่มีเวลาให้เขาหล่อปะ
ม โอ้
ไม่มีเวลาให้เขา
มึงหล่อจังวะ
ดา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 
มือไหนเออ
ที่ต้องใส่ซาวเลย
เออ เออเดี๋ยวกูใส่ซาวให้แล้วโสดมานานหรือยังฮะโสดมานานหรือยัง
เราโสดมานานกี่เท่าไหร่
โสดตั้งแต่กรกฎาครับ
โอ้ปีที่แล้วเหรอ
ยังไม่ถึงปีเลยอีดอก
แต่ว่าใช้เวลา move on ก็สองเดือนก่อนนะแต่ว่า
โอ
มุกมันเป็นวงกลมเห้รอ
ทำงาน
ย
อุ้ยอย่าลองอย่าลอง
อุ้ยอย่าร้อง
เนี่ยกำลังปั้นน้ำตาเลยเมื่อกี้
ขอโทษ
พี่แฟนไปแล้วกี่คน
สามคนแล้วที่นับเป็นแฟนจริงๆนะ
เอาที่นั้นเป็นแฟนเออเอาที่นั้นเป็นแฟน
มีคนหนึ่งที่อยู่มขนี่
เฮ้ยจะไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุยกันแล้ว
ไม่ได้คุยกันแล้ว
เออไม่ได้คุยกันแล้วนะสเปคล่ะสเปค
เนี่ยคำถามนี้มีคนถามผมมาเยอะมากมากเลยเวลาผมทำงานก็เหมือนกันเวลาอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่าอืม
มีคนถามมาตลอดนะพี่พาร์ทบอกสเปคพี่พาร์ทหน่อยพี่พาร์ทสเปคผู้หญิงพี่พาร์ทเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
พี่ชอบผู้ชายว่างี้
เยี่ยมถามต่อ
เอาสเปคผู้หญิงเป็นไง
จริงจังเลยก็คือชอบคนน่ารัก
จิเออ อ่าคนน่ารักนี่หมายถึงนิสัยหรือว่าหน้าตาหรือว่าอะไร
ใช่ทั้งนิสัยทั้งหน้าตา
อ่า
นี่คือนิสัยน่ารักเนี่ยเราเห็นเราจะรู้เลยอ่ะคือ
อ่าใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
ไม่สามารถบอกได้
อย่างเช่นอะไรเพราะว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่รู้ไงว่าชอบผู้หญิงน่ารักอะไรคือผู้หญิงน่ารัก
ใช่ อ่ะยกตัวอย่างดารายกยกตัวอย่างดาราที่ที่เออเอเธอร์
เอเธอร์ จิ้มลิ้มแบบหน้าตาแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม แต่หุ่นเอเธอร์สูงมากเลย
จะชอบผู้หญิงประมาณร้อยเจ็ดสิบไหม
ปะบ่าก็แบบเอาเวลาเอาเอาคางวาง
อ่า
ว่าถ้าว่าถ้าร้อยเจ็ดสิบห้าปะหวาต้องประมาณร้อยหกสิบสามเท่ากู
หัวก็อะไรเงี้ยมันดี ร้อยหกสิบกว่า
เอออย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
ได้ได้แบบ
เอ้ย ไม่ธรรมดาแล้วนะไม่ธรรมดา
ไม่เวลาเวลาเดินกันไปด้วยเราจะได้คล้องคอกัน
เอ้ย
ของเรานะ
ซ้อมไหมซ้อมไหมซ้อมไหม
เอาซ้อมซ้อมซ้อมเออเอาผัว
ของเรานะ
โอ๊ยหัวมองแล้วล่าสุดหัวหันมามองแล้วไอ้ดอก
ผัว ผัวหันมามองผัว ผัวหันมามองหน้าแล้ว รู้สึกเหมือนจะชอบนะฮะอี
มันร้อนจังเลย
พี นี้นะ
ห้องร้อนจังเลยค่ะห้องร้อนก็
คำถามต่อไปนะฮะหลังจากที่เรามาในเรื่องความรักกันสักพักหนึ่งแล้วนะตอบเลยว่าโสดพร้อมที่จะให้คนเข้ามา
โสด คือเปิดรับตลอดแต่ว่าไม่ได้เข้าหาใครใช่
โอ้ อ่าดูว่าเข้ากันไหมอะไรอย่างงี้ก่อนใช่ไหม
บางคนเขาเข้ามาเขาไม่ได้รักเราเขาอยากได้อะไรบางอย่าง
อยาก
อ่า
เฮ้ยเซนเซอร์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 เขาแค่อยากได้อะไรบางอย่างจากเราซึ่งไม่ใช่ความรักจริง
อ๋อโอเค โอเค อ๋อโอเค
แต่ว่ายังไม่อยากคบใครจริงจังใช่ไหมตอนนี้
ๆยังยังยัง ใช่เพราะว่าผมทำงานอย่างเดียว
อืม
ทำงานหนัก
ทำงานมา
เห็นอยู่เห็นอยู่ทีนี้เข้าคำถามนี้เลยครับเรารู้ระดับหนึ่งแล้วว่าพาร์ทเนี่ยเป็น วี เจ ด้วยแอป Bigo หรือ วี บี วะ
บิโก้ไลฟ์
Bigo Live นะครับได้ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์เออ
บิโก้ต้องให้สปอนแล้วนะบิโก้อะต้องสปอนแล้วนะ
<laughs> ทำมา
Bigo เนี่ย
โก้โอพัททำมาตั้งแต่ตอนที่คบกับแฟนคนล่าสุดอะ
นานยัง
ของมขเนี่ยนะ
ใช่ครับ
คนมข
เริ่มวันแรกเลยคือยี่สิบสองเมษายน
ปีที่แล้ว
ครับ
อืมนานอยู่นะนานนาน
ก็คือโควิด นานนานโอ้เหนื่อยมาก
ก็จะปีหนึ่งละ
เก่งแต่เหนื่อย
เลยนะ
โอ้ทำทำบ่อย
เข้าใจเข้าใจเราเคยทำ
แบบ
แค่ไหนอะ
โอ้วัน
อุ้ยมันลงบ่อยมาก
ผมแบบ
เออ
ครึ่งวันเลย
ครึ่งวันเลยเหรอ
ครึ่งของวันหนึ่งอะเกือบ
โอ้โห
เออ
ทั้งวันอยู่แต่กับไลฟ์อะไรเงี้ย
แต่แบ่งแบ่งเวลาดีนะเพราะเรียนนิติไงเออเคยแบบอ่านหนังสือในไลฟ์ไปไหม
อ่า แบ่งเวลาเก่งมากมึงแล้วเรียนนิติอ่ะ
มีแบบไลฟ์ทิ้งไว้ก็นั่งอ่านหนังสือ
อืม
เออ
แล้วแต่
ก็มีคนมาเฝ้า
อืม
ใช่มีคนมาเฝ้ามียุทธเรามาเฝ้าน่ารักมากเลย
อืม
คิมิโน
君の虜になってしまえばきっと。
ทีนี้ขอถามไปนิดนึงไหนๆก็พูดมาขนาดนี้แล้วมหกรรมกาวเกียร์ที่เราเคยไปเป็นสตาฟมาเนี่ยมันเป็นค่ายแบบไหน
ติวโอ้ทุกมอเลยวันนั้นที่ไปมหกรรมคือแต่ผมไม่รู้ว่าเขาติวยังไงเพราะว่าเวลาเขาอาจารย์สอนพวกผมก็นอนหลับอยู่ในห้อง
อ๋อทุกมอ อ๋อ
เวลารอขึ้นช่วงแนะแนวอย่างเดียวไง
อ่าอ่าอ่า
อ่าให้ความน่ารักกับน้องๆให้ความสดใส
เอ้
ให้น้องๆมีกำลังใจ
อันนี้คือเป็นคำถามที่น้องๆเขาฝากมาถามพี่ว่ามีความสนใจไปในด้านวงการบันเทิงไหมคะอะไรอย่างนี้
โอ้ย
ไปไหม
มาเลยมาเลย
อ๋อ
มาเลยรับมาเลยรอนานมาก
เออ เออ
ผมชอบมากเลยนะวงการที่ผมไลฟ์บิโก้ทุกวันน่ะเนี่ย
เออ เพราะว่าเราเริ่มใช่ไหมเราฝึกตรงนั้นใช่ไหม
อืมเราฝึกคือใครที่เข้าไปดูผมบ่อยๆเงี้ยคือจะรู้เลยแต่ละวันคือผมจะแบบคอนเทนต์ไม่เหมือนกันเลย
อืมอืมอืมกูกูเข้าไปดูแล้ว
ว่าผมแบบเหมือนเราซ้อมตัวเราเลย
คือยังไงคอนเทนต์ไม่เหมือนกันคือทำอะไร
คอนเทนต์ไม่เหมือนกันบางวันก็จะเป็นพูดฝอยอะไรก็ไม่รู้
อืมพูดไปเรื่อย
บางวันก็จะเป็นแบบร้องเพลง
อ๋อดีด
เออ
ขรึมๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
กีตาร์อะไรอย่างงี้
เล่นหน้าเล่นตาเราแบบ mood ของเราอะไรเงี้ยเป็นการซ้อมไปในตัวมันจะเกิดความแบบคุ้นเคยจะเกิดเป็นเขาเรียกว่ามืออาชีพ
อืม เออ อ๋อ
อืม
ความ professional
เออ professional เลย
ใช่เป็นความ professional ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้วก็เก่ง
อ๋อสุดยอด นี่คือคือทำมานานมากแล้วนะถือว่าเป็นฝึกประสบการณ์ที่ดีมาก
นาน แต่ก่อนผมไม่ค่อยพูดเลยแต่พออยู่หน้ากล้องนี่พูดตลอดเลยพูดไม่หยุดเลย
ห้าหกปี เออกูเห็นมึงพูดไม่หยุดเลยเออเออ
ใช่ตอนแรกเข้ามายังไม่เปิดกล้อง
เอ
ใช่
เงียบนั่งเงียบเล่นโทรศัพท์
อยังไม่เท่าไหร่
งานก็คืองานชีวิตจริงก็คือชีวิตจริงเออ
งานก็คืองานเอ อ
แต่ว่าชีวิตจริงปกติเงียบเหรอ
แบ่งพัก ไม่เงียบไม่ค่อยพูดขี้เกียจพูด
โอ้ใช่อยู่
เพราะว่าพูดอยู่ในงานก็เยอะแล้วอ่ะไม่
อ๋อบางบางทีมัน
เออเออเออ
พูดเลย
ก็เหนื่อยพูด
เออใช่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 
ใช่
เนาะ
ทีนี้มีมีบ้านไหมฮะเห็นว่าน้องๆเคยสร้างบ้านให้หรือเปล่า
มีแต่ว่าคนออกไปเรื่อยๆเลย
กลุ่มไลน์
ไปทำอะไรไว้
เหมือนกูมึงเหมือนกูเลย
คือเราไม่ค่อยได้ไปตอบอะไรเงี้ยเพราะว่าผม
เออเข้าใจ
ดูดิผมทำงานตลอดแล้วผมมีเวลาไปตอบตรงไหน
มันไม่มีเวลาเว้ย ดูใน ไอ จี มาติดตามใน ไอ จีเอาอะไรอย่างเงี้ยมาคุย
ใช่ดูในจีดูในบิโก้ดีกว่าอะไรเงี้ยจะรู้ชีวิตประจำวันเพราะ
เออเออ ผมอยู่ในนั้น
ลง story ตลอด
น่าผมอยู่ในนั้น
เออบอก
ใช่ไหม
ไอ ดี ตัวเองหน่อยฮะบีโก้
บิโก้ไลฟ์นะครับ ไอ ดี P A R T K T นะฮะ
อ่า มีอะไรอยากถามเพิ่มเติมไหมก่อนที่จะพาน้องเข้าสู่ช่วงเล่นเกม
ถามอะไรอะ
ไม่ได้อยากถาม
ตามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอ
เดี๋ยวกูก็หน้าแดงอีก
อีบอยมึง ดูหน้าแดงนะมึงชอบมึงเขินนะผัวมึงหัน ไม่อยากพูดชื่อค่ายแต่ก็พูดไปเถอะมันพูดมาทุกคลิปแล้วเอ็กซ์มาเราได้ไปไหม
อืม ไปครับ
อ่าเราได้มีโอกาสร่วมงานกับพวกบักพร้อมพี่หยินพี่วออะไรอย่างงี้ป่ะ
มีมีมี
มีไปอยู่ตรงนั้นแล้วอธิบายรีวิวให้ฟังหน่อย
โอออร่าพุ่งโซผัวมาก
เออโซผัวมากมึงคิดดูผู้ชายยังพูดว่าโซผัว
โซผัว เออผู้ชายยังพูดว่าโซผัว
ใช่คือแบบ
เออ
ผู้หญิงจะขนาด
ใช่
คือก่อนหน้านี้คือแบบเราเห็นเราก็ปกติก็พี่
ไหนอะ
อืมอืมใช่ใช่
รู้จักการเป็นพี่แบบแต่พอมาเป็นอยู่ตรงนั้นคือแบบโอ้
มึงจริงๆสมัยแต่ก่อนแบบพร้อมมันไม่ได้ขนาดนี้
แล้ว เออสู้คิดแล้ว
แต่ก่อนนะพร้อมมันใสแต่มันไม่ได้ขาวขนาดนี้เพราะว่ามันอยู่แก๊งเดียวกันกับบักไอซ์ไงทำกับพี่มาหลายคลิปแล้วอะไรเงี้ยตอนนี้คือขาวออร่ามากพี่วอก็
อืม หล่อมาก
ใช่หล่อมาก
โซดารา
อืมมันก็ไม่ใช่ธรรมดาน้องก็ขอถ่ายรูปเยอะอยู่เด้อวันนั้นน่ะ
ยัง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 เดี๋ยวรอก่อน
อืม
เออ
เดี๋ยวรอก่อน
อ่ะเดี๋ยวเราก่อนน้องๆก็ช่วยสนับสนุนพี่เขาด้วยนะมาติดตามไอจีกันเยอะๆนะฮะในช่องเราเนี่ยนอกจากช่วงนี้แล้วมันจะมีช่วงที่ไปทำนู่นทำนี่ไปกินนู่นกินนี่อะไรอย่างนี้ถ้ามีคนเรียกร้องหรือว่ามีน้องๆเรียกร้องมาว่าพี่พาร์ทคะพาหนูไปรีวิวตรงนั้นหน่อยพาหนูไปร้านนี้หน่อยได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ได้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 แต่ว่าโอนเงินมานะ
ได้ได้ หมายถึงว่ามาทำกับช่องนี้แหละ
อืมได้ไม่มีปัญหาเพราะพี่เขาเลี้ยงอยู่แล้วพี่เขาใจดี
เออได้เออ โอ้ มึงถามงบกูด้วยถามงบกูด้วยที่เราถามไปเมื่อกี้เพราะว่าเราไม่อยากไปถามนอกรอบนะครับมันจะไม่มีหลักฐานนะฮะ
อืม
เออทุกคนเป็นพยานนะครับว่าพาร์ทจะ
พาไปแน่นอน
อ๋อพี่พาร์ทจะมากับเราอีกแน่นอนนะ
request กัน
ถ้าผม
ครับผม
มานะค
ว่างนะ
request request กันมานะครับคอมเมนต์กันมานะครับว่าอยากพี่พาร์ทพาไปไหนในมขนะครับทีนี้ในรายการของเราเนี่ยใครที่มาเนี่ยจะต้องได้เล่นช่วงนี้หมดทุกคนนะ
ะ
ช่วง
talent ของเราครับมึงทำหน้า
กูกูกูน่าเออเพราะว่ากูก็ไม่รู้
อีนี่ก็ไม่รู้อีนี่ก็ไม่รู้อีนี่เป็นพิธีกรก็ไม่รู้ด้วยความที่เนี่ยเป็นคนเขมรเป็นใคร
เฮ้ยเล่นของวะเนี่ย
เออกูเล่นเลย
มีป่ะมีป่ะแต่ถามว่ามี
มีมึงดูข้างบน ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวลังไม้ลังไม้ลังไม้คุยกัน
มีป่ะ เดี๋ยวผมจะเนี่ยจิ้มจิ้มลงไปที่ลงไปที่กล้องอะไรก็แบบติดไป
เออ
เฮ้ย
หมดเลย
เอ
เวลาใคร
ต้อง
อ
มาดูก็ติดติดติดหมดเลย
มาแค่แค่นี้ก็เยอะแล้วเออแค่นี้ก็เยอะ
โอ้ แค่นี้ก็เยอะแล้วไหมมึงคนไลค์มึงเป็นหมื่นเลยนะ
ชอบชอบชอบเวลาคนมาชอบเยอะๆชอบชอบ
เอ้ ย
รู้สึกโดนรักรู้สึกโดนรัก
เอ้ย
เอ้ยโดนรัก
อีพลอยกูว่ามึงว่ามึงหลงแล้วแหละ
ทำไมติดหัวอยู่ตรงนี้นะ
save save จริงๆแล้วภาษาเขมรกับภาษาไทยมันเป็นพี่น้องกันเออเดี๋ยวเราจะเห็นจุดเชื่อมโยงเองกูว่ามันจะเป็น talent ของมึงไปด้วยอีพลอยมึงก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน
เออ เขมรใช่ไหมไอเดี๋ยวถามก่อนถามก่อนไอเพลงนั้นอะเรียกตำคุยอะไร
เขมร เขมรปรุดเขมรปราชนะ
เอออันนั้นคือภาษาเขมรจริงใช่ไหมอ๋อไม่ใช่หรอ
ไม่เออเขาร้องมั่วแต่มันเหมือนภาษาเขมรมากแต่มันร้องมั่วเออแต่มันร้องมั่วเออ
อ๋อเออแต่มันเหมือนใช่ อ๋อ
คอมพิวเตอร์บรัช
ทุกคนจะชอบคิดว่ามันเป็นภาษาเขมรแต่มันไม่ใช่มันเป็นคำมั่ว
อ๋ออันนี้เป็นความรู้นะคะใครยังไม่รู้ไม่ใช่นะ
เอ อ อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มคำถามด้วยให้มึงทายด้วยพิธีกรมึงช่วยน้องอ่ะมึงช่วยน้องคำถามแรกกันเลย
ว่า
ว่าคำว่าจรูกจรูกเนี่ยเป็นภาษาเขมร
มึงบอกเป็นพี่น้องกับภาษาไทย
จุกนี่ก็คือเขาเอาไว้ฟังเพลงเป็นแอปฟังเพลง
อันนั้นอันนั้นมันจูก
อ๋อ
เอาโอเค
เพื่อนเอ อ
โอเค
จุกกันจะแบบจุกท้อง
จรูกแปลว่าอะไรนะฮะระหว่างหมูเห็ดเป็ดไก่
อุ้ย จริงไหม หมูเห็ดเป็ดไก่
เออมึงทายมาเนี่ยสี่ตัวเลือกเนี่ย
เพราะว่าหมู
แต่มึงปรึกษากันอ่ะมึงปรึกษากันเลยอ่ะ
หมูอะไรนะ
หมูเห็ดเป็ดไก่
มีเห็ดด้วย
เออ
มีเห็ดด้วยนะ
จุกมันจะแปลว่าเห็ดเลย
กูว่าไก่อะ
ให้น้องตอบอะไรให้น้องตอบอันนี้เป็นตัวถือว่ามึงเป็นตัวช่วยนะถือว่ามึงเป็นตัวช่วยสุดท้ายแล้วตอบ
เออแต่ให้น้องตอบไงใช่กูว่าไม่ใช่หมูอะนะ
อาตอบไก่เหมือนพี่เขา
อยาก โอ้ยโอย
เชื่อใจเชื่อใจ
โอ้ยกูว่ามึงสู่ขิดแล้วนอนเนี่ยเซฟเออใจเย็นนะเพื่อนเฉลยนะฮะเฉลยวิเคราะห์มาดีมากเป็นคำตอบที่ผิดนะครับผม
อย่าบอกนะว่าหมู
ถูกต้อง
พี่ขอโทษ
หมูว่าถูกแล้ว
จะบอกน้องๆให้นะครับ
ว่า
ความรู้สึกแรกถูกเสมอ
ถูกต้องคำนี้อาจจะยากเพราะว่าด้วยความที่มันไม่รู้จุดเชื่อมโยงอะไรได้แหละแต่คำถามต่อไปมึงจะรู้คำถามต่อไปมีจุดเชื่อมโยง
เออใช่มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอคำคำเฉลยของไก่หน่อย
เหมือน
ยากจัง
เป็ดไหมเป็ดกระปา
โอ้โห เนี่ย
ภาษาอะไรวะเนี่ย
ภาษาเขมรภาษาเขมร
อ้าวเหรอโอเค
ยากจัง
ภาษากัมพูชาแต่ว่าอันนี้คือพูดตั้งแต่เกิดไงเหมือนอยู่ลาวก็เหมือนพูดลาวอะไรอย่างเงี้ยกูไปโรงเรียนกูก็พูดภาษาเขมรนะ
เออโคตรยาก
โอ้จริงไหม
คุยกูคุยกับเพื่อนกูคุยกับครูถ้าไม่ได้สอนกันนะนอกเวลาเรียนกูก็คุยภาษาเขมรกับครู
แล้วในห้องครูพูดภาษาไทย
เวลาสอนกันสอนภาษาไทยแต่เวลาคุยกันนอกรอบคุยกันกับเพื่อนคุยกันกับแม่ค้าคุยกับใครทุกคนก็คุยภาษาเขมร
อ๋อที่บ้านก็พูดภาษาเขมร
ที่บ้านก็ภาษาเขมรแบบนี้
ลองสักประโยคยาวๆดิยกตัวอย่าง
จุงกะเอาแม่บางโอนครุบเนี่ยไงแน่ขมัดเนียมปะโอนมาเธอการบอง
กูชอบกูชอบกูอยากเรียน
อยากเรียนไหมอยากเรียนนะอ่า
กูอยากเรียนกูอยากเรียน
รำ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 
ยังมึงยังงงอยู่เลยอ่ะอ่ะอ่ะคำว่าเพลิงแปลว่าอะไรในภาษาไทยระหว่างดินน้ำลมไฟ
พรึงก็ต้องพรึงก็เป็นไฟ
เออ
แน่ใจ
เออเอา กูเดี๋ยวกูพาน้องไปอีกอ่ะ
โอ้ยเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับเย้
เฮ้ยมันใกล้เคียงอยู่นะอันเนี้ยเออ
วิเคราะห์มาก็ถูกด้วย
อืมเพลิงไฟอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ถูกต้องคำว่าเพลิงเนี่ยมันมาจากคนเห็นไฟ
มันพรึ่งเหรอใช่ไหมมันพรูเหรอ
ฟูฟูอย่างเงี้ยเออเขาเรียกเรียกว่าเพลิงใช่ภาษาไทยก็เลยเพี้ยนมาเป็น
เพลิง
เพลิงถูกต้อง
อ๋อ
ใช้ความรู้นิติศาสตร์มากเลยนะฮะ กูรู้ว่ามึงอยากถามน้องเพิ่มเติมมึงถามน้องเลย
อยากอยากอยากรู้ข้อดีข้อเสียของน้องคิดว่าตัวเองมีข้อดีอะไรข้อเสียอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเอาข้อดีก่อนเอาข้อดีก่อนก่อน
เอาข้อดีก่อนเนาะข้อดีของผมคือเป็นคนขยันทำงานครับ
อืมอันนี้เชื่ออันนี้เชื่อ
อันนี้คือจริงอันนี้เชื่อ
ขยันทำงานแล้วก็เก็บเงินเก่งมากเป็นคนใช้เงินประหยัดมาก
อืม อยากให้มาเก็บเงินให้จังเลย
โอ้ ย เพื่อนกูกูฟาดก่อนนะ
ใจเย็นใจเย็น
มีอยู่ไม่กี่ข้อหรอกข้อดีเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองดีตรงไหนบ้าง
ข้อเสียถ้างั้นข้อเสียน่าจะรู้
เอาข้อเสียข้อเสียข้อเสีย ข้อ
ผมเป็นคนไม่ค่อยสนใจอะไรมาก
อ่ะกูเชื่อ
อืม
อ่า
แล้วผมเป็นคนขี้เบื่ออะไรที่มันยุบยิบยุบยิบยุบยิบอะไรเงี้ยผมจะแบบเหี้ยอะไรเนี่ยอะไร
อืม อ่า
อืมอ่าเข้าใจเข้าใจ
เงี้ย ผมเลยแบบเออมันจะเกิดความรำคาญอะไรเงี้ยเพราะว่าผมไม่ชอบความยุ่งยาก
อ่า
เป็นคนเจ้าชู้ไหม
ยาก
เอ้
น้องๆถามมา
ยมีคนมีคนอยากรู้มีคน
นี่
เออเจ้าชู้
อยากรู้
มีมีมี
หรือเปล่าโดยนิสัย
มีคนพูดมาเยอะมากเลยนะเหมือนเจ้าชู้เป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเจ้าชู้ไหมอะไรเงี้ย
เออแต่กูถ้าใช่ใช่แต่ดูข้างนอกเหมือนมากเลยนะ
ผมถามเขากลับเลยนะความเจ้าชู้เนี่ย
วัดที่อะไร
วัดที่อะไรใช่
เออ
แบบมีแฟนแล้วแล้วค่อยไปนอกใจแฟนแบบนี้หรอหรือว่าพอมีแฟนแล้วก็จะไปคุยกับคนนั้นคนนี้คนนั้นคนนั้นคนนี้อะไรอย่างนี้ไหมคือถ้าโสดอ่ะพอผมโสดใช่ไหมผมไม่มีแฟน
เออ ผมก็คุยได้เยอะก็คุยได้ผมเลือกได้ผมเลือกได้
ผมก็คุยผมเปิดรับคนเข้ามาหาผม แล้วผมเจ้าชู้ไหมตรงนี้อะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่
เนี่ยคือเรา
แต่บางคนมองว่าแบบนี้แสดงว่า
ใช่แต่บางคน
อืม
เจ้าชู้ใช่มันมันแล้วแต่บรรทัดฐาน
สำหรับผู้หญิงบางคนมองว่าเจ้าชู้
แต่พอมีแฟน
ใช่
เนาะ
ก็คือไม่คุยเลยใช่ไหม
มีแฟนผมไม่สนใจใครเลยนี่
โอ้ นี่นี่ดูดู
แฟนก็ไม่สนใจ
ไม่สนใจแฟนด้วย
ไม่สนใจแฟนด้วย
แฟนก็ไม่สน
อันนี้ไม่ได้
อันนี้เป็น signature ของผมเลยคืนนี้
เออ เฮ้ยไหนโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
นี่ที่ที่ใส่เสื้อทานตะวันมาก็เพราะอย่างนี้คือเป็นคอนเซ็ปต์ทานตะวัน
โอ้ เฮ้ยเป็นเสื้อของที่บักโยกับบักเจมมันใส่ด้วยนี่
ใช่ผมจะบอกว่าเวลามีแฟนคือจะไม่สนใจใครเลยแฟนผมจะสวยที่สุดในโลก
โอ้
อุ้ย
มึงประเสริฐจังวะทำไมมึงหล่อจังวะมึงมาคลิปนี้มึงหล่อ
ผมจะสวยที่สุด คือเริ่มโต
หล่อขึ้นเลย
มากเลยนะ
คนเขาเลยคิดว่าเจ้าชู้แล้วดูหน้าผมเนี่ยหน้ามันไม่เหมือนคนดีเลย
ไม่หน้ามึงเหมือนคน
หน้าแบบ
หน้าเหมือนคนเจ้าชู้จริงๆเหมือนคนเจ้าชู้จริง
หน้าแบบทุกคนบอกเลยหน้าเร็วมาก
โอ้ยหน้าเลย
หน้าแบดมาก
หน้าแบดเออหน้าแบดก็ถึงบอกไงว่าเหมือนวิศวะหน้าแบดแบดแนววิศว
หน้าแบดหน้าแบด เออ เอ
เธอบอ
ะ
อ
กเธอชอบผู้ชายสไตล์
เออ
bad bad คุณมีกัญชาอยู่เต็ม
เออ
backpack
เอ้ยไปดูกันได้นะในบีบี้นะโอ้ยในบีโก้
ในวิโก้
สุดท้ายแล้วก่อนจะไปคลิปหน้านะฮะเดี๋ยวมาในคลิปหน้าใช่ไหมสัญญานะสัญญาเอาสัญญาเรียกร้องกันเข้ามานะครับว่าอยาก
เรียกร้องกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
สัญญากับเธอคนนี้
ให้ไปที่ไหน นี่
จะไม่ทำให้เธอผิดหวัง
จะไม่เจอผิดบัง
ไม่
ฝากผลงานฝากช่องทางอะไรของตัวเองครับผม
Facebook ก็พาร์ทแล้วก็ ไอ จี ก็ P A R T P C H R นะครับมี
อืม
TikTok อีกก็ชื่อเหมือน ไอ จี เลยส่วน
อืม
Bigo ก็ P A R T K T เหมือนเดิมก็มีอยู่แค่นี้แหละ
อืมจำง่าย
แต่ ไอ จีคนไลค์มันเยอะมากเลยนะมึง
ใช่
อืม
เป็นหมื่นเลยอะดาราดารานั่นนี่ดารา
เขาเรียกว่า คนฟอคุณภาพ
เออคนฟอคุณภาพมาก
คน follow เท่าไหร่แล้วตอนนี้
คนฟอสี่หมื่นแปด
อุ้ยถือว่าเยอะนะ
เออแต่แต่ไลค์เป็นหมื่นนะมึงไลค์เป็นไลค์เป็นหมื่นนะใช่ถือว่าเยอะนะ
ถ้าสี่หมื่นแล้วคนไลค์หมื่นเยอะนะ
น้องๆเขาน่ารักไง
ใช่น้องๆเอออ่ะนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับอยากให้พี่พัดพาไปทำอะไรที่ไหนหรือไปรีวิวอะไรที่ไหนก็เดี๋ยวจะมีพี่พลอยไปด้วยนะฮะพี่พลอยก็จะเป็นส่วนหนึ่งของเรานะก็
อย่าอย่า request แบบไปเดทกับพี่พลอยวันหนึ่ง
เอ อ เอ อลองคอมเมนต์เข้ามานะคอมเมนต์กันเข้ามานะฮะแล้วก็อย่าลืมมาติดตาม ไอ จี ของพาร์ทแล้วก็ ไอ จี ของเราทุกๆคนด้วยนะครับเพื่อติดตามการเคลื่อนไหวทุกอย่างที่อยู่ในช่องด้วยนะครับมันก็จะมีเพจด้วยนะครับไว้ลงการเคลื่อนไหวต่างๆนานานะครับผมสามารถมาคอมเมนต์คุยกันได้มาติดตามกันได้นะครับถ้าใครที่ชอบต้องทำยังไงฮะ
ชอบต้องกดไลค์ใช่ต้องกดแชร์แต่ถ้าอยากโดน take care ต้องกด subscribe
Take care กด เอา กะหรี่มากเลย
แต่งงานมากชอบ
กะหรี่มากเออก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับไว้แจ้งเตือนเวลาที่เราอัพคลิปใหม่ๆนะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
See you.
See you.